เร็วนะคะ ลูก อีก2ตัวก็โตแล้วนะหนูนะ สวัสดี วันที่21เอ้ย12 เมษายน 2564 ค่ะทุกคน วันนี้ก็คือ บิวก็ยังทำงานอยู่นะ <laughs> คือจริงๆมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คือเป็นช่วงโควิด ถ้ากลับบ้านก็คือต้องกักตัว 14 วัน แต่บิวก็ไม่กลับ เหมือนตอนแรกจะกลับแล้วแต่กลับแบบไม่กลับ ก็เลยทำงานต่อจ้า อันนี้กำลังจะไปทำงาน ไปแล้ว คือลืมบอกเพื่อนๆอยู่อย่างหนึ่ง วันนี้มีกิจกรรมให้บิวได้ทำแบบเยอะแยะมาก ซึ่งที่ทำงานตอนเช้าจะมี บวงสรวง สรงน้ำเทพนพเคราะห์ แล้วก็ช่วงเย็นบิวต้องไป พารากอนเพื่อที่เอาพระ ไปให้พารากอนเขาจัดงานสงกรานต์ ไปดูกันเลยจ้า ตามบิวมา1วันจ้า